สวัสดีชาวธาตุน้ำ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดจ้ะนอกจากว่ากูขอโทษอย่างรุนแรงนะคะ ที่กูหายไปนะคะคือคิมไม่ได้หายไปไหนเราจริงๆแล้วคิมติดสอนมาก แล้วตอนนี้การสอนคิมกำลังเข้มข้นมากนะนักเรียนจะจบแล้วค่ะประเด็นคือเดือนนี้นักเรียนทั้งหมดจะจบพร้อมกันค่ะ นะคะมันก็เลยทำให้คิมต้องเลิกทำการบ้านให้นักเรียน ส่งการบ้านให้นักเรียนคือค่อนข้างเยอะคิมก็เลยไม่มีเวลามาเปิด เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าคิมคงไม่ได้เปิดราศีของของ week ที่ผ่านมา แต่จะเป็นเปิดไปของ สิบหกถึงสามสิบ เลยนะคะ อันนี้เป็นธาตุน้ำค่ะนะ เป็นธาตุน้ำนะคะ ของวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เรามาดูว่าธาตุน้ำค่ะ คุณเป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของคุณ มีแค่นี้ค่ะที่จะประชาสัมพันธ์นะจ๊ะมีเท่านั้นจริงๆ อย่างที่บอกว่าที่นี่ไม่มีดราม่านะคะ ไม่มีดราม่าเพราะฉะนั้นไม่ดราม่าเรื่องราวไม่ใช่ของคุณ แล้วมันก็อาจจะตรงแค่บางส่วนบางบางทีมันไม่ตรงเลยนะจ๊ะอย่าไปดราม่ากับมันดูว่าเป็น guideline ชีวิตแกโอเคปะมาดูชาวธาตุน้ำค่ะ มาดูว่าชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาสิที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำเป็นเช่นไร ใบแรกของคุณแปดดาบเลย โอ้โห อารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณเป็นแปดดาบ ชาวธาตุน้ำค่ะคิมขอดูหน่อยสิว่า ไอ้ที่ผ่านมาน่ะนะ ที่ผ่านมาคุณเจออะไร ขอดูหน่อยสิ คิมขอดูหน่อยค่ะว่าชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาทำไมคุณถึงเป็นแปดดาบนะคะ คุณเจออะไรทำไมคุณถึงเป็นแปดดาบ เอาล่ะมาดูซิธาตุน้ำ เหตุการณ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรคะ เป็น Ace of Wands ค่ะ เป็นเก้า เหรียญนะคะ สี่เหรียญค่ะ เป็น The Star แล้วก็เป็น The Justice คืออย่างนี้ชาวธาตุน้ำคิมมองว่าแปดดาบขึ้นกับหนึ่งไม้เท้านะคะ คืออย่างนี้ แปดดาบเนี่ยมันเป็นการที่หาทางออกไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ เหมือนเหมือนเหมือนเดินไปไหนก็เจ็บปวดนะคะคิมมองว่าคุณได้เข้าไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่หรือว่าพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่คิมมองว่าเป็นความสัมพันธ์แล้วกันนะคะ ขอบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ Queen of Wands คนที่ขับกลับเข้ามาหาคุณหรือคนที่คุณรอคอย นะคุณมีการเริ่มต้นใหม่นะคะแต่คุณรู้สึกว่าการกลับมาของเขาหรือการกลับไปของคุณเนี่ยมันเป็นการที่ยิ่งรู้สึกว่าคุณรู้สึกมันอยู่คนเดียว มันไม่มีความมั่นคงในความรู้สึกของคุณหรือความรักของคุณในครั้งนี้เลย คุณรู้สึกว่ายิ่งอยู่คุณยิ่งเจ็บ ยิ่งอยู่คุณยิ่งเจ็บปวด แล้วคุณไม่รู้ทำยังไงนอกจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ The Justice อะ คิดแล้วคิดอีกคิดคิดจนคิมรู้สึกว่าคุณอะ ปวดหัวกับตัวเองเป็นแปดดาบคิดแล้วคิดไม่ตกนึกออกใช่ไหมคิดแล้วคิดไม่ตก ไม่รู้จะทำยังไงดี ได้แต่ยืนงง ไม่รู้ทำยังไง ทำเขาทำยังไงมากูก็ทำกลับไปแบบนั้น มันเป็นการทำไปทำมา ซึ่งคิมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำแล้วมันดีไหมเพราะว่าแต่คิมมองว่าตัวคุณไม่น่าจะรู้สึกดีกับมัน เพราะว่ามันเป็นแปดดาบในตัวคุณนะคะ เอาล่ะทีนี้ มาดูตัวเขาสิ มาดูคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำค่ะ คิมเปลี่ยนโต๊ะใหม่แล้วก็มาอยู่ข้างนอกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีเงาจากไฟโอเคปะเอาล่ะค่ะมาดูว่าคนรักนะหรือว่าคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำนะคะ คิมจะดูว่า เขาเป็นยังไงมาส่องชีวิตเขากันซิเขาเป็นยังไงมาดูคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำค่ะคนที่คุณคิดถึงนะ มาดูว่าเขาเป็นยังไง อารมณ์เขาได้อะไรอารมณ์เขาได้ Hierophant เลยว้าว เอาล่ะมาดูสิ เขาคนนั้นของชาวธาตุน้ำทำไมเป็น Hierophant นะ Hierophant เรามาดูสิว่า เขาเป็นไง ใบแรกเขาได้สามดาบค่ะสามเหรียญนะคะ Knight of Pentacles นะคะแล้วก็ The Chariot แล้วก็เป็น The Justice นี่ได้ Justice เหมือนคุณเลยนะปิดไปท้ายใบสุดท้ายนะคะเอาละค่ะคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำที่บอกว่าเขาเป็น Hierophant นะขณะนี้การยอมรับ นะการยอมรับยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเลยค่ะคิมไม่รู้ว่าคนธาตุน้ำเป็นคนกลับไปหรือเขากลับเข้ามาในชีวิตของคนชาวธาตุน้ำคิมไม่แน่ใจแต่ณขณะนี้เขายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะความเจ็บปวด การพูดคุยกันแล้วมันดูแล้วมัน การพูดคุยของคุณกับเขาอะคิมเชื่อว่าเขารู้สึกว่ามันมันดูไม่ไปไหนเลยอะ เขารู้สึกว่ามันไม่ได้ไปอย่างที่เขาต้องการนะคะมันไม่ได้ไปอย่างที่เขาต้องการบางทีเขารู้สึกว่าเฮ้ยหรือกูจะไม่ต้องอยู่ตรงนี้ดีวะ แต่เขาตัดคุณไม่ได้หรอกคิมมองนะสามดาบขึ้นตรงนี้นะคะสามดาบขึ้นตรงนี้เขาไม่สามารถตัดคุณได้หรือว่าอะไรหรอกแต่เขาแค่อยู่นิ่งมากๆคิมรู้สึกว่าเขานิ่งแล้วเขายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ The Justice เหมือนคุณเลย นะ ตอนนี้ความรู้สึกแทบจะไม่ได้เอามาใช้ในการตัดสินใจแล้วค่ะทั้งคุณทั้งเขา สมองล้วนๆความรู้สึกความคิดล้วนๆเลยที่เอามาตัดสินใจกันณขณะนี้นะคะคิมมองแบบนั้นจริงๆนะคะดูเป็นความรักที่ดูอึดอัด ดูยอมจำนนดูแบบ something like that ประมาณนั้นประมาณนั้น something like that ที่นี้ มาเจาะความรู้สึกกัน คิมจะเจาะความรู้สึกของชาวธาตุน้ำก่อนเลยนะคะเจาะความรู้สึกของชาวธาตุน้ำว่า ชาวธาตุน้ำรู้สึกยังไงในใจของชาวธาตุน้ำเลยค่ะนะรู้สึกกับเขายังไงบ้าง มามามาดูซิ ถ้าคิมเสียงเบา มึงใส่หูฟังเข้าใจไหมเพราะว่าคิมอัดคลิปเนี่ยมันดึกมากทุกครั้งเลยนะคิมกลัวจะมีปัญหานะคะเอาล่ะมาดูซิ มาดูค่ะว่าความรู้สึกของชาวธาตุน้ำที่มีต่อคนคนนั้นนะคะนะคิมอยากรู้ว่าตอนนี้เป็นไง มาดูซิที่มีต่อเขาเลย Knight of Cups ค่ะ Death ค่ะ The Empress ค่ะ Queen of Pentacles แล้วก็เป็น Four of Wands คืออย่างนี้ ถามว่าความรู้สึกคุณ คุณรักเขานะ คนชาวธาตุน้ำคุณรักเขา แต่คุณอยากจบเหมือนกัน มันเหมือนมันไม่มีอะไรดีขึ้น มันดูไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ทั้งที่ คุณรักเขาเพราะว่าเขาคือคนเดียวที่ที่ยังที่ยังที่คุณยังมองว่ามันมีค่าสำหรับคุณ เป็นคนคนเดียวที่มันมีค่าสำหรับคุณแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือคุณก็รู้ว่าเขาก็มีค่าสำหรับคนอื่นด้วยเช่นกันเขาอาจจะเป็นคนที่เลือกได้สวยเลือกได้หล่อรวยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้มีแค่คุณคิมมองแบบนั้นนะคะเขาอาจจะมีคนมาหยิบยื่นความรักให้เขาเยอะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกกังวล มันมีความกังวลเกิดขึ้น และคุณรู้สึกว่าความรักของคุณมันสั่นคลอนนะคุณถึงได้แค่คิมรู้สึกว่าเนี่ยตัวคุณได้ Four of Pentacles คือความกังวลในใจว่า คุณสู้เขาไม่ได้ หรือคุณสู้คนอื่นได้ หรือคุณไม่อยากจะสู้แล้วอะไรก็สักอย่างหนึ่งมันเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ คนชาวธาตุน้ำจิตใจคุณค่อนข้างดูน่าสงสาร แต่ คิมมองว่าตัวคุณไม่ได้ทำอะไรนอกจากการรักเขา นะ Devil รักจริง รักจริงเลย ขยาย Knight of Cups ยังได้ Devil เลยนะรักจริง ชอบจริง หลงจริง ทุกอย่างอยู่กับคนคนนี้หมดแต่ บางครั้งคุณรู้สึกว่าความรู้สึกแบบเนี้ย กูก็อยาก กูก็ไม่อยากมีหรอก ถ้ามันมีแล้วมันเจ็บปวด แต่อย่างที่บอกเขาคือ The Empress ของคุณนะเขาคือคนที่มีค่าของคุณ แต่ความสัมพันธ์คุณมันสั่นคลอนไปหมดนะ คุณรู้สึกได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีเขาหรือว่าไม่มีเขาดีอะไรประมาณนั้น ทีนี้มาดูสิว่า ความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกของเขาที่ที่มีต่อคุณค่ะ มาดูความรู้สึกของคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำที่มีต่อชาวธาตุน้ำนะคะ มันจะเป็นเช่นไรนะ มาดูซิ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ คนคนนั้นของชาวธาตุน้ำรู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำบ้างจ๊ะ ใบแรกค่ะ Queen of Cups The World ค่ะ Queen of Swords Page of Pentacles แล้วก็เป็นเก้าเหรียญ คิมมองว่าตัวเขากำลังชั่งใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง การกระทำของคุณ คิมมองว่าการกระทำของคุณมันอาจก่อนหน้านี้หรือก่อนอะไรก็ตามเถอะ มันอาจจะไปกระทบความรู้สึกเขาทำให้เขาคิดแล้วเหมือนคิดพยายามพยายามคิดว่า ความรักครั้งเนี้ยกูสมควรจะเอาไว้ไหม หรือว่ากูสมควรจะเป็นอิสระดีวะ เพราะการกระทำมึงมันแบบ มันกระทบกูโดยตรงนะคะ แต่เขายังไปไม่ได้หรอกนะคะ เพราะเขายังเห็นว่าตัวคุณมีค่าสำหรับเขา เขายังอยากพยายามที่จะทำมันนะคะเพราะเขารู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีให้คุณอ่ะมันยังเยอะมากแต่การกระทำคุณมันทำให้ความรู้สึกของเขามันสั่นคลอนลงนะมันมันลดน้อยลงมันถดถอยลงไปเรื่อยๆนะคะอย่างที่บอกว่าเขาไม่ทำอะไรมากนอกจากการเงียบๆอยู่เงียบๆยอมรับอย่างที่บอกมันอาจเป็นมันเป็น Hierophant ไงในตัวเขาเลยนะนะ เก้าเหรียญปิดท้ายอีกว่าเขาอยากอยู่เงียบๆขอใช้ความคิดก่อนว่าเขาจะเอายังไงกับคุณดีแต่คิมขอบอกว่าการกระทำคุณมันคงจะทำให้เขารู้สึกแย่จริงๆนะคะคนชาวธาตุน้ำนะการกระทำของคุณอ่ะมันอาจจะไปกระทบเขาโดยตรงนั่นแหละอย่างที่คิมบอกนะทีนี้ค่ะมา คิมขอดู แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำค่ะระหว่างวันที่สิบหกนะสิบหกถึงสามสิบนี้ค่ะเมษายนนะคะมาดูว่า มันจะเป็นยังไงนะคะมันจะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขาค่ะชาวธาตุน้ำ คิมขอดูหน่อยซิมันจะเป็นยังไง แปดเหรียญค่ะ Knight เอ่อ King of Cup ค่ะ The Emperor สองเหรียญค่ะแล้วก็เป็น The Temperance ขยาย Temperance ตรงนี้หน่อย นะคะได้ ได้หกไม้เท้า คืออย่างนี้ คิมมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์คุณและเขานะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขา มันจะยังมีคนพยายามที่จะคีปความสัมพันธ์นี้อยู่ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ตามนะจะมีคนพยายามคีปความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะไม่ยอมปล่อยไปหรอกนะแต่คิมมองว่ายิ่งอยู่มันมันเหมือนยิ่งพยายามมันยิ่งมันยิ่งสั่นคลอนมันยิ่งไม่มีความแน่นอนอ่ะคุณเข้าใจไหมมันเหมือนกับว่าตัวคุณและเขามันเป็น Temperance ความสัมพันธ์คุณมันเป็น Temperance คือไม่มีความแน่นอนอะไรเลยถึงแม้คุณจะพยายามทำอะไรก็ตามเถอะให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจขึ้นหรือดีขึ้นหรือความสัมพันธ์มันดีขึ้นแต่คิมจะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำมันจะยิ่งทำให้ความรักนี้มันมันดูจืดชืดมันดูนิ่งเงียบหายมันดูเป็นแบบนั้น คือคิมไม่รู้ยิ่งพยายามยิ่งแย่หรือเปล่านะคะคนชาวธาตุน้ำคุณต้องเขาเรียกว่าอะไรคุณต้องพินิจพิจารณาแล้วค่ะว่า คุณสมควรจะพยายามต่อไหมหรือสมควรจะหยุดมันดีเพราะตอนนี้เป็น The Temperance สองเหรียญไม่มีความแน่นอนอะไรเลย นะคะไม่มีเลย ไม่มีเลยมีแค่ความรักที่มั่นคงกันมากว่าคุณรักเขาหรือเขารักคุณมากแล้วคุณไม่สามารถปล่อยเขาได้แต่ความสัมพันธ์คุณไม่โคตรโอนเอ็นเลยคิมจะบอกให้นะคิมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการที่คุณพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยหรือทำหรือเขาทำทุกอย่างเพื่อคุณเนี่ย ทำไมมันถึงเป็น The Temperance ก็ไม่รู้ สิบดาบไอ้สิบไม้เท้ามันเป็นการ คือเอาง่ายๆเลยนะบางสิ่งบางอย่างสมควรปล่อยไปมากกว่าจะถือไว้ นะคะ อย่าพยายามแบกมันเลยค่ะยิ่งขยาย The Temperance คิมได้สิบไม้เท้า มันเป็นอารมณ์แบบนั้นที่นี้ค่ะ คิมจะดูว่า คิมจะดูว่าอ่า แป๊บนึงนะคะ คิมจะดูว่าพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำอะไรให้กับคน อ่า ชาวธาตุน้ำนะมาดูพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำแล้วกัน นะพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำอะไร พี่เย็นเจี๊ยบแนะนำอะไร มาดูซิชาวธาตุน้ำพี่เย็นเจี๊ยบให้อะไรจ๊ะ ให้ Queen of Pentacles ค่ะ ให้ห้าดาบ ให้ The High Priestess ค่ะ ให้สองดาบนะคะแล้วก็ให้ The Chariot คิมมองว่า เขาให้คุณยอมรับความเป็นจริงและยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดีกว่านะว่ายอมรับความเป็นจริงเถอะ นะคุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเป็นคนมีค่าสำหรับคุณแต่ทุกครั้ง ที่คุณมีความสัมพันธ์กับเขาอะไรก็ตาม relation ที่เกิดขึ้นมันเป็นความวุ่นวาย ความหงุดหงิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูไม่มีความสุขเลยมันแปลกไหมล่ะทั้งที่มันชอบกันมากมันรักกันมากแต่มันดูไม่มีความสุขค่ะเพราะคิมมองว่าทั้งคู่มีกำแพงที่สูงมาก นะมีกำแพงกั้นที่สูงมากแล้วมันไม่มีการทลายกำแพงนั้นแต่มันเป็นการที่ทุกคนพยายามที่จะสร้างกำแพงให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นไปอีกทุกครั้งที่อีกคนหนึ่งก้าวเข้ามานะคะคิมมองอย่างนั้นการบล็อกกันทางความรู้สึกการที่ไม่พูดเผยความรู้สึกใดๆจากกันมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจะมันจะหลุดลอยจากคุณไปเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ายอมรับความเป็นจริงเถอะว่าบางสิ่งบางอย่างมันควรจะปล่อยไปมากกว่าที่จะที่จะที่จะถือไว้แบกไว้อย่างที่คิมบอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะคิมไม่เห็นความสุขตรงนี้เลยนอกจากการบล็อกความรู้สึกแล้วก็ไปจากกัน เพราะฉะนั้นพี่เย็นเจี๊ยบแนะนำถูกต้องนะคะอย่างที่บอกว่า บางอย่างนะคะไม่ควรจะถือไว้หรอกนะคะ เข้าใจว่าเขาสำคัญแต่เราไม่ได้จบสิ้นกับแค่คนนี้ค่ะ นะเราเรามีได้ไปอีกไกลๆนะมีคนข้างหน้ารอเราเยอะมากนะคะนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุน้ำหวังว่าคิมจะ เขาเรียกอะไรทำให้คุณประทับใจนะในสิ่งที่คิมหายไปนะพูดอย่างนี้นะนะขอโทษด้วยละกันค่ะแต่มาช้าแต่ก็ยังมานะโอเคค่ะวันนี้คิมไปแล้วค่ะบ๊ายบาย